เอ้าโอเค
ชนกันทำไมอะพี่ตอง
ไปเล้าก่อนนะ
แล้วน้องอ่ะ
น้องน้องอยู่นี่เรารอน้องก่อนรอก่อน
หนูไป
เดี๋ยวรอน้องก่อน
ไปเลย ไปปะ ทำอะไรอ่ะ
ไลฟ์ไลฟ์
อ๋อ ไลฟ์ที่ไหน
ในเพจ
เพจไหนแกนไทยแลนด์
ใช่ มิสแกรนด์ไทยแลนด์
ปิดเหรอ
ฮะ ไม่กลุ่มปิดกลุ่มเปิดเพจเปิด บรรยากาศเฉยๆแบบ แบบวันนี้พี่ฟ้าแบบเป็น คนเข้าดูแล้วอ่ะปีที่แล้วมันผู้เข้าแข่งขันมันก็จะต่างกัน
ก็จะเป็นวันนี้มันก็จะเป็นเป็นซินเชาพูดไทยได้นิดหน่อยเวียดนามไม่ได้เลยค่ะ ไปปะ อะไรอ่ะ
แล้วความเข้ากันมันอยู่ตรงไหนอ่ะ เราต้นคิดเลยนะพี่ฟ้า
เก๋เก๋
ไม่เราดูอีกฝั่งหนึ่งคนละอย่างเลย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ทุบเบา
เบาสไตล์
ๆครับเบา
หน้ามันลอยอ่ะฟ้ามัน หน้ามันลอยอ่ะ
นั่นไงน้องหันมาแล้ว
เดี๋ยวอีกสักพักน้องจะต้องเข้าไปข้างในแล้วนะคะ
ไปเราไปเรา
เพราะว่าเริ่มบินกันสิบโมงกว่าๆจะสิบเอ็ดโมง
ขอโทษนะขอโทษเรียนเรียนเรียนเพิ่มเติมไปแล้วค่ะ
เข้ามาเร็ว
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
อ่ะ
ไปค่ะ
พี่ซันไป
ก็เดี๋ยวเวลาข้างในเราได้เอามุมมาปะ
ของหนูมีอะไรบ้างไม่มี
เกดอ่ะ
เจอกันที่เวียดนามนะ
เกดไปไหนลูก อ้าวแล้วชาล่ะ งงฮะ
อ่ะฝากความคิดถึงแบบว่าเดี๋ยวเขาไปเจอที่โน่นสแน็คสแน็คสแน็ค
ไปแล้ว
สแน็ค
ปล่อยใจเกิน
มาเด็กมาไลฟ์แบบเจอกันที่นู่น
เกดเกดแล้วเกดกับชาล่ะ วันนี้มาได้แป๊บเดียวเพราะทำไมวันนี้เรามาได้แป๊บเดียวเพราะว่าเรากำลังจะบินแล้ว ใช่ต้องรีบเข้าแล้ว มาเร็วเกดลูก
แฟนกัน
หน้าลอย ไอชาไปไหนอะชา
เข้าน้ำ
อ่ะ
เข้าไปแล้วค่ะ
เพราะว่า
ที่เนี่ยมันที่ติดตามตาม หนึ่งต่อหนึ่ง
ใช่
กลับมาแล้ว กลับมาบ้านเรากลับมาบ้านเขาเป็นไงบ้าง
คิดถึงอาหารไทยมาก
หรอสนุกมากที่นู่น ที่เห็นมุมมันใหญ่มากเลยอยากมุมหนัก
ที่หนึ่งเหรอ
หนักอยู่ค่ะ หนักแต่เก่ง
มันมันเป็นหวีแทงหัว
อ๋อ มันไม่ใช่มุมมันเป็นแบบ
มันเป็นแค่ครึ่งเดียวอะค่ะ แล้วเขาเป็นเหมือนสันสาม
คนละหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ใช่มันแบบมัน เหมือนเขาเรียกอะไรมันเคลื่อนได้มันแบบบีบหัวได้อะไรเงี้ย
ไว้เหรอ
มันไม่ใช่แบบ
พี่ซันยึดช่อง
พูดภาษาเวียดนามได้เอาเลย เนี่ยหัดบอก
ส สแน็คหน้าเหมือนปลาบูเลยค่ะ
Hẹn gặp lại ở Việt Nam nhá.
คือพิมพ์จักซ่าเหรอ
เอาหนูเป็นปลาบูอันนี้
ไลน์ไหนนะ
ช่องสแน็ค
พี่เอื้อย เลี้ยงปลาบูไหม
แกมันน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารัก น่ารักมาก
แกมันน่ารักมากเลยอ่ะ
มันเป็นมะเร็งวัน
ทุกคนฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่โฮจิมินห์ปะ
ใช่โฮจิมินห์ซิตี้
โฮจิมินห์นะคะ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน final แล้วนะ พวกเราก็จะไปให้กำลังใจนะคะเอ่อน้องอุ้มมิสแกรนด์ไทยแลนด์ฝากทุกคนช่วยกันเข้าปิดโหวตไปยังเถอะ
ปิดวันพรุ่งนี้สองทุ่ม
ช่วยกันจนถึงวินาทีสุดท้ายค่ะ ก็ทำให้เต็มที่จะได้เท่าไหร่ช่างมัน แต่ว่าอย่างน้อยพวกเราก็ support กันให้เต็มที่นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องกันเยอะๆด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะ ก็คือคอนเสิร์ตมีพี่ฟ้า มีสแน็ค มีชาลอตนะวันที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเออยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด มี meeting ฝากด้วยละกัน ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิดนะพิมพ์สี่เก้าเก้า
ใช่แล้วก็
ส่วนใครที่บินตามไปก็สามารถไปซื้อบัตรหน้างานได้
ได้เห็นบอกมีบัตรหน้างาน
ยิ้มแห้ง
น่ารักเนาะ
สำหรับวันนี้พวกเราจะขอลากันไปด้วย
ไม่ใช่ เอาไม่ถูก เอาให้ถูก เอาใหม่
คนละเพลง คนละเพลง เฮ้ยนี่เต้นได้นี่
อ่ะขอหนึ่งคอนเทนต์
แล้วชาไปไหน
ไม่มีใครเปิดเพลงอ่ะ
ชาล่ะ
เราเปิดเพลงนี้เร็ว เราจะล่ำลากันไปด้วย
เป็นสาวเวียดนาม
ตึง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 
สโมสรชิมิ
เออเออเออมามาเปิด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 มามา
สโมสรชิมิโสดอยู่หรือยัง
เดี๋ยวพี่เปิดพี่เปิด
อ๋อห้องน้
ไม่ใช่ยูทูบ
อุ้ยมีคนดูต้องพันเก้าเนี่ยเอาดีๆคนดูต้องพันเก้าเนี่ยเอาดี
ำวันนี้อาจจะมีเวลาอยู่กับน้องๆแค่แป๊บเดียวเพราะว่าเดี๋ยวก็จะบินกันแล้ว ต้องรีบเข้าเรา
ฝากทางทีมที่นู่น
ๆนี่ไง
แป๊บเดียวจริงๆเดี๋ยวเข้าไปแล้ว
ฝากต้องดูทีมเวียดนาม ต้องฝากทีมเวียดนามคอยเป็นกำลังใจคอยรับละคอยแบบ
มาเด็กๆพร้อมไหมพร้อมไหม
ดูแลน้อง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วอ่ะ
เต้นเต้น
ไม่นัดล่ะ
หน้ากระดานแถวตรง
อ่ะ
ๆเอาเขาบอกว่าชาไปกินข้าวอ่ะ
อ้าว ไปแล้วเหรอ
ใช่ชาเข้าไปแล้ว
เอารีบจัง
อ่ะ
เอาทวนทวนทวน
อ่ะให้ดูให้ดูคลิปก่อนนะ
ดูดูเขาแหละ เขาคันเหลือกันเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาแล้ว
พยายามเลย
โอเคจบได้
มาอีกรอบ
มาอีกรอบอีกรอบเมื่อกี้แค่ซ้อมทุกคน
อีกรอบหนึ่ง
อ่ะนะ
ตีกันแล้วหนึ่ง
เห็นไหมเห็นไหม
Guys, for the Interfan, Charlotte is now
เอาโทรศัพท์มา
inside. She's having a meal.
มาพอ
She ha- she's having her breakfast because they are going to fly soon. They're going to board soon.
เขาแปลภาษาให้เราทุกอันเลยคนแปล
ล่ามเหรอ ใช่
ก็เจ๋งเลยอ่ะเอามา
พอนี้ได้จีนไงแบบมันได้
นี่ไม่เห็นได้เลย
นี่เลยจะแย่
นี่พูดไม่ได้เลย
หนึ่งสองสาม
ถ่ายแล้ว
เออไปละทุกคน
อันนี้แค่ออเดิร์ฟออเดิร์
ออเดิร์ฟ
ว่าถ้าพวกเราไปถึงที่นู่นจะสนุกกันแค่ไหน
ไม่ตอนนี้เราอยู่ที่ไทยไง
ตอนนี้เราอยู่ในไทย
แต่พอไปเวียดนามปุ๊บได้
เราไปสาวเวียดนามเลย
อย่าคาดหวัง
เพราะฉะนั้นก็ฝากทีมเวียดนามเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะคะ
ไม่ถึงจะเป็น
ไปเวียดนาม
ฟังดีด้วยว่าว่าเราจะเต้นสาวเวียดนามกันได้ไหม
แม่เอาน้ำปลาผงชูรส
เอามาเหรอเอามาปะ
หมูแม่ขนของกินเต็มเลยแม่ดีที่สุด
หนูไปกี่วัน
กระเป๋าห้าใบคือของกินไปแล้วหนึ่ง
พี่ฟ้าจะมีน้ำพริกปลาร้า
เรียกด้วยเรียก
มีน้ำพริกปลาร้ามีปลาร้าสับปลาร้าดิบแม่เอาไปครบเลยงงมาก
แต่ว่าไม่ผ่านเลยที่นะไม่ผ่านที่ตรวจ
เอาไว้ที่นี่หมด
มาพวกเราไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ Bye everyone. They need to go to the lounge to board now.
Let's go. See you หนูก็พูดได้นะภาษาอังกฤษ
อ่ะ เริ่ม
See you in Vietnam.
เย้เราแล้วตอนนี้ชาก็คือเข้าไปแล้วเนาะน้องไปกินข้าวแล้วเนาะ
ไปแล้วหรือเปล่า
ไปเดี๋ยวกับเกตเดี๋ยวกับเกตรอ
อ่ะ